พันเอกจักรพงศ์โพนาแคผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 และคณะจัดกิจกรรมมอบหนังสือเสริมพัฒนาการเด็กจำนวน 20 ชุด ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเบนซ์อุดรธานี มูลนิธิสตาร์แคร์และคณะหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 โดยได้นำมามอบให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬตามโครงการตู้รับบริจาคหนังสือเพื่อนำไปมอบให้กับนักเรียนในถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างลักษณะนิสัยในด้านการอ่านของนักเรียน ให้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง และเป็นการส่งเสริมการสอนของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการศึกษาหาความรู้จะเป็นพื้นฐานการศึกษาและต่อยอดการเรียนในระดับที่สูงขึ้น ช่วยพัฒนาบุคคลให้มีคุณค่าในสังคม และเสริมสร้างให้นักเรียนเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติต่อไป โดยหนังสือนะคะมอบให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในจังหวัดพื้นที่บึงกาฬจำนวน 5 โรงเรียนค่ะ ได้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำชมพู บ้านไทยเสรี บ้านห้วยดอกไม้ บ้านหนองตะไก้ และบ้านนาแหวงค่ะ
มวลชนที่รู้จักกันได้ทำงานร่วมกันมาในการช่วยเหลือสังคม ค่อยๆถาม แล้วก็จะพอปล่อยผ่านไปเราก็จะไม่ค่อยเข้าใจ พอไม่ค่อยเข้าใจเวลาครูสอน step ต่อไปขั้นต่อไปทั้งหมดทั้งมวลคือเรื่องของการศึกษาลุงยืนยันว่ามันเป็นเรื่องเดียวที่